คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ เมื่อไม่นานมานี้เรามีเรื่องราวประเด็นมากมายนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองเนี่ยก็จะมีเรื่องของอะไรนะที่ดิน ที่ดินที่มันเป็น ที่ของป่า ไหมที่ของอะไรไหมนะครับเราก็เลยงงๆกันว่าอ้าวจริงๆแล้วเนี่ย แล้วที่อะไรที่ตรงไหนที่เราสามารถ เป็นเจ้าของได้จับจองซื้อขายได้และที่ตรงไหนที่ไม่สามารถทำได้ นะครับ คราวนี้เราจะมา พูดถึงในเรื่องนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยมาดูกันก่อนครับว่าที่ดินในประเทศไทยเนี่ยจริงๆมันแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักนะครับก็คือที่ดินของรัฐและที่ดินของเอกชนนั่นเอง นะครับซึ่งที่ดินของเอกชนนั้นจะสามารถซื้อขายได้ ก็จะต้องมีเอกสารสิทธิ์นะครับอย่างโฉนดที่ดินหรือว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์เช่นนส.3 กนะครับโดยเอกสารแต่ละประเภทนั้นก็จะมีสิทธิ์และก็ความคุ้มครองที่แตกต่างกันออกไป อย่างแรกก็ที่ดินของรัฐเนี่ยเป็นที่ดินที่ไม่ได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ในความดูแลของหน่วยงานราชการต่างๆเช่นกรมธนารักษ์เป็นต้น นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วประชาชนไม่สามารถที่จะซื้อขายหรือว่าครอบครองได้โดยตรง อย่างต่อมาคือที่ดินของเอกชนครับเป็นที่ดินที่บุคคลนั้นมีกรรมสิทธิ์หรือว่าสิทธิ์ครอบครองตามกฎหมายนะครับแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักตามเอกสารสิทธิ์นะครับที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ก็มีเอกสารสำคัญสำหรับที่ดินเช่นโฉนดที่ดินนะครับมีตราครุฑสีแดงหรือนส.4เนี่ยนะครับเป็นเอกสารที่แสดงกรรมสิทธิ์ที่สมบูรณ์ที่สุดสามารถซื้อขายจำนองโอนได้อย่างถูกต้องนะครับ โดยโฉนดแผนที่นะครับโฉนดตราจองที่ตราว่าได้ทำประโยชน์แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ ส่วนที่ดินที่มีสิทธิ์ครอบครองอันนี้เป็นที่ดินที่บุคคลนั้นมีสิทธิ์ทำประโยชน์แต่ว่ายังไม่มีกรรมสิทธิ์สมบูรณ์มีเอกสารรับรองการทำประโยชน์เช่นนส.3 ก นะครับก็เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่สามารถซื้อขายจำนองหรือว่าโอนได้ แล้วก็นส.3และนส.3 ขนั้นเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่ยังไม่สามารถซื้อขายหรือว่าโอนได้ในทันที ข้อควรจำอีกอย่างก็คือในการทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินก็ควรจะตรวจสอบเอกสารสิทธิ์และก็รายละเอียดในเอกสารให้ถูกต้องเพื่อที่จะป้องกันปัญหาในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และเอกสารสิทธิ์ที่ดินแต่ละประเภทนั้นมีสิทธิ์และความคุ้มครองที่แตกต่างกันนะครับ การทำความเข้าใจประเภทของเอกสารก็จะช่วยให้เรานั้นทราบสิทธิ์ในการซื้อขายหรือว่าครอบครองได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ